พ่อแล้ว
ไปดู
นิมนต์อย่างนี้แหละ นี่แหละ ยืนอย่างนี้นะ เอาปิด ความจริงนะครับ ถ้าทำพิธีอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ไม่ให้เข้านะ ถ้าสวดอย่างเงี้ยใช่ไหมผู้หญิงก็จะไม่ให้เข้า ก็มานี่แล้ว ใช่ทุกทีถ้าทำอย่างเงี้ยสวดอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ ถอยที่กำแพงเลยครับ ครับผมอาจารย์ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับนิมนต์มาเลยปู่อยู่ด้านหลัง เนี่ยครับ
เอา มุกมาเดียวพอ เอามุกมาเอามุกมา
แล้วไปชี้ที่เอาองค์ไหน
หายไหนครับ หายไหนเอาเลย
จับหลวงพ่อจับ
จับเลยครับ
เอาไว้นั่งลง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 
นั่งเลยครับ เอาละครับนี่ก็ กุนะครับ โอ้โหนี่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเดียวอันเดียว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ข้างในเหลือเท่าไหร่
เอาละสองครับสอง
สองเลยสมเด็จ
สอง
สมเด็จทั้งสาม
อันนี้อะไร สมเด็จสาม
สามดิ เหลือกี่อันเหลืออีกสามไหม
สามพอดี
สามพอดีอันเดียวพอ พ่อแตะเดี๋ยวก็ถือพ่อแตะนะพ่อนำ
อันนี้เอาเข้าไปข้างในก่อนสิ อันนี้เบิร์ดอันนี้เข้าไปข้างในก่อน
หมดแล้วเดี๋ยวผมเข้าข้างในหมด
นี่รอบต่อไป
เข้าไหว
หนักไหม
แตะไว้นะคุณนะ พ่อแตะไว้หนักหนักหนักพ่อจับอุ้ม
ประนมมือประนมมือ ประนมมือประนมมือ
นะครับก็ เป็น กลุ่มนะครับ